สวัสดีครับพบกันแล้วนะครับกับหัวไร่ไปนา Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาเอากุ้งฝอยนะครับ
มันจะมันไต่ขึ้นเป็นแดงๆ เอ้ยลูกหมดไปมันหันหลายหลาย มึงเนื้อมันในตุ่มมันอยู่ข้างในตุ่มเนี่ยน่ะ
มันเข้าไปในตุ่ม
นี่เขาในตุ่มแล้ว มันหันหลายหลายเอามึงยังสิยกตุ่ม ตุ่มกุ้ง
มันถึกลมบ่
เออ
ไม่ว่ามันถึกลมดิ
ไอ้บางหันข่อยมาบางหันปูว่าสะดก
นี่ ปัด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 
ป้าตัวเขาคุณ
มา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 มึง ให้คนทางไกลเนี่ยมึงนำ ป้าดพอ
เออ นี่ที่เราแล้วมันเขา
มันน่าจะเข้ากลุ่มนี่แหละ
เออ
ที่มันนอครับต้องขยาย
เทบ่เทบ่
เท มันต้องเทตัวพอ เทมันตายบ่เนาะ
กับหัวละตายกะทิเอาเสนามเอาตายเอา
แต่น้อยไปมันก็จะออกบ่
บ่ มันมีหมองออก เขาแล้วบ่มีหมองออก
แต่เทกับใส่น้ำมันก็จะบ่ตายนะมั้ง
ลองมึง เชื่อตัว ถ้าฝนตกเอาไปให้อยู่อีก มึงเจอขนาดอันเดียวได้นี่
ถังใส่เนี่ยผ่านศึกมาหลายรอบแล้วเด้อ
เออ
แค่เมืองกรุง
โอ้มีสัตว์คืออะไรวะ แต่ยังสี่ซึ ติดหลัง นี่ที่ใครที่เหมือนเจ้าว่าแต่มันเอานี่ตายนี่มันตี
นี่ก็ประมาณ2 ขีดเด้เนี่ย
เออ บ่ต้องตัดหญ้า
ตัวนี้เป็นถังสีนะครับเนี่ย มันเก่าแล้วเนาะ โอเค ตุ่มใหม่บ่เนี่ย
มึงที่ มันไต่ข้างนอก
มันอยากจะเข้า อยากจะกินเหยื่อ อ่ะโอเคพอ
บ่ได้ หัวอาหารเก่าเด้นี่
แสดงว่ามันมักหัวอาหารเก่า
สามมื้อละ ตัวนี้บ่หลายปานใดตัวนี้
ถ้าไม่เขามันเขาเป็นหมู่เลยเนาะ
ต้นเขาต้นสองเขา
กุ้งฝอยครับท่านผู้ชม กุ้งฝอยเนาะ เหมือนเราพอ นี่กับแมนเหมือนเดียวเนี่ย
แม่นมันเหลืออยู่
ลองมึงลองมึง
ตัวนี้ก็หลายหลายก็ บ่หลายเท่ากัน โอ้ก็กลางเว้นเนาะ ขนาดกลางเว้นมันเข้าซ้ำนี่
รอบเด็กมาอีกมึงเนาะ รอบ3 ทุ่มเนาะ นี่ประมาณจักโมงนี่ทุ่มหนึ่งบ่ประมาณนั้น
ประมาณนั้น บ่หลายตัวนี้
นี่ก็บ่หลาย แต่มันมาออกกันอยู่ข้างๆท่อเนาะ
น้ำไหลเด้
มองน้ำไหลมาสิออก
มันหาหม่องออก
นี่คือกุ้งฝอยครับ พ่อลงทุนไปเท่าไหร่เนี่ย1,100
1,030 บาท
ลงทุนไป1,030 บาทนะครับ ปล่อยใส่คลอง นี่คือผลผลิตของเขา โอเค
ตัวนี้เขาอยู่ของบ่หลาย
ตัวนี้เอามึงเหรอบ่
ฝนบ่ตก คันฝนรินๆนี่คักแฮง มันเข้าหลังเดียว
มันมา
เขาอยู่ของบ่หลาย มีอยู่ของบ่หลาย งามพุ่นเนาะ
นี่เต็มแม่ไข่ๆเลยเนี่ย
นี่ไงไข่ตัวเดียวอยู่ในคลองดูคลองนี่แห้งสิหลายกว่านี้อีก
แล้วก็กุ้งฝอยนะ ใครที่ไม่กินกุ้งฝอยนะครับ นี่นี่นี่
ทอดมันคือจะทอดให้ขึ้นทอดใส่อันบางๆแบบคนแล้วมันกรอบ มันเพื่อแห้ง ไป
ก็มีแต่แม่ไข่พอ
ไข่หมดเลยนั่น
เขียวๆเนี่ยมันคือมันไข่นะครับเนี่ย
ไข่หมดทุกตัวเลย
ใครเคยไม่เคยเห็นกุ้งไข่นะครับเนี่ยไข่จะเป็นเขียวๆเนี่ย
งามเฮียงอีดี
โอเคครับ คลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ หัวไร่ปลายนา Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ หรือจะรีวิวเกี่ยวกับอะไรนะครับในสวนเนาะ วันนี้คืนนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ